สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวด่วนสโมสรซาอุทุ่มค่าเหนื่อยกว่า 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ล่าตัวนูนเยส มีรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับว่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสก่อนหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลไปร่วมทัพแม้ว่าในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้นูนเยสจะยังคงค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปแต่กระแสข่าวจากแดนตะวันออกกลางก็สร้างความฮือฮาให้กับวงการลูกหนังไม่น้อย ไมค์แม็กเกรตนะครับนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าอัลอิลาดหนึ่งในสโมสรชั้นนำของซาอุดิอาระเบียเตรียมยื่นข้อเสนอดึงตัวดาร์วิน นูนเยสด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลถึง 29 ล้านปอนด์ต่อปีหรือตกสัปดาห์ละ 558,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเป็นการวัดใจนูนเยสตัวเลขดังกล่าวนะครับสูงกว่าค่าเหนื่อยปัจจุบันของนูนเยสกับลิเวอร์พูลที่ตอนนี้เขารับอยู่ราว 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างมหาศาลอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังไม่มีท่าทีที่ต้องการปล่อยนูนเยสออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลนี้ แม้จะมีข่าวลือเรื่องการย้ายไปเอซีมิลานก็ตาม นูนเยสยังคงเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินซื้อมาด้วยค่าตัวสูงเป็นประวัติศาสตร์ถึง 85 ล้านปอนด์ในปี 2022 แต่ผลงานของเขากับหงส์แดงยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควรแม้จะเพิ่งโชว์ฟอร์มยิง 2 ประตูช่วยทีมเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ก็ตาม ฤดูกาลนี้นูนเยสยิงไป 6 ลูกกับ 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 28 นัดต้องจับตาดูกันต่อไปว่าความสนใจจากซาอุดิอาระเบียจะส่งผลต่ออนาคตของนูนเยสอย่างไรและอำนาจเงินจากตะวันออกกลางจะสามารถดึงดูดใจดาวยิงรายนี้ได้หรือไม่นะฮะ ถือว่าเป็นการวัดใจกันเลยทีเดียวนะครับค่าเหนื่อยสุดโหด ด่วนลิเวอร์พูลโล่งอกเรอัลมาดริดถอดใจล่าเทนแต่หันเป้าหมายไปสอยโกนาเต้แทน ราชันชุดขาวยอมแพ้ซื้ออาโนแต่เล็งคว้าเพื่อนร่วมทีมหงแดงเสริมทัพ ลิเวอร์พูลอาจจะต้องกุมขมับอีกครั้งเมื่อเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกลาลิกาสเปนยังคงแสดงความสนใจในตัวผู้เล่นของพวกเขาอย่างต่อเนื่องแม้จะยอมรับความพ่ายแพ้ในการคว้าตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งแต่ล่าสุดมีรายงานมาว่าพวกเขากำลังจับตามองอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ความสัมพันธ์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวทั้งในและนอกสนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังที่ราชันชุดขาวมักเป็นฝ่ายได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นสถิติการพบกันที่เหนือกว่าหรือการคว้าตัวอดีตนักเตะหงส์แดงอย่างสตีฟแม็กมานามานไมเคิลเวนและชาบีอลอนโซไปร่วมทัพ ก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนโดยมีรายงานมาว่าพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวในวันสุดท้ายของปีแต่ถูกปฏิเสธกลับมา และล่าสุดสื่อดังของสเปนอย่างมาก้ารายงานมาว่าเรอัลมาดริดยอมรับแล้วว่าการคว้าตัวแบ็คขวารายนี้ในเดือนมกราคมนั้นเป็นไปได้ยากและอาจจะต้องรอจนกว่าสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดจะยังไม่ลดละความพยายามในการเสริมทัพจากลิเวอร์พูลโดยคอร์ดออฟไซด์อ้างว่าพวกเขากำลังวนเวียนอยู่รอบๆโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กในวัย 25 ปีที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โกนาเต้นะครับซึ่งมีสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2006 กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรโดยคอร์ดออฟไซด์ระบุว่าลิเวอร์พูลต้องการปิดดีลนี้โดยเร็วที่สุดท่ามกลางความสนใจจากทั้งเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมง แม้จะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแต่โกนาเต้ก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญในแนวรับของลิเวอร์พูลโดยเขาลงเล่นไปแล้ว 22 เกมในฤดูกาลนี้อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยกย่องว่าโกนาเต้และเวอร์จิล ฟานไดค์กลายเป็นคู่หูเซ็นเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในยุโรปณเวลานี้ แม้จะชื่นชมในความสามารถของโกนาเต้แต่สล็อตก็ยังมองหาจุดที่ต้องปรับปรุงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเล่นกับบอลและการพาบอลออกจากแนวรับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขาสามารถพัฒนาได้ก็คือการเล่นกับบอลและพาบอลออกจากแนวหลังสล็อตกล่าวผมจะไม่บอกว่าเขาเล่นได้แย่แต่เขาสามารถพัฒนาได้เขาสามารถก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่ง เรื่องราวการแย่งชิงตัวผู้เล่นระหว่างลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดจะจบลงอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆคือศึกนอกสนามครั้งนี้กำลังดุเดือดไม่แพ้เกมในสนามอย่างแน่นอน แฟนบอลหงแดงรู้หรือไม่ลิเวอร์พูลของพวกเราเคยเกือบพลาดคว้าตัวโดมินิก โซบอสไลเนื่องจากไม่ใช่ตัวเลือกแรกก่อนที่เชลซีจะช่วยชีวิตเอาไว้ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 คือจุดเปลี่ยนสำคัญของลิเวอร์พูลหลังจากจบอันดับที่ 5 ในศึกพรีเมียร์ลีกแถมร่วงบอลถ้วยหมดรูปหงแดงรู้ดีว่าต้องผ่าตัดกองกลางครั้งใหญ่เมื่อฟาบิโย ฮันเดอร์สันฟอร์มตกติโก้กับเกต้าก็บาดเจ็บออดๆแอดๆโดมินิก โซบอสไลคือหนึ่งในสี่แข้งใหม่ที่เข้ามาช่วยกู้วิกฤตเชื่อหรือไม่ว่าจริงๆแล้วเมสันเมาท์ต่างหากคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งย้อนกลับไปนะครับลิเวอร์พูลหมายตาเมสันเมาท์มิดฟิลด์ดาวรุ่งของเชลซีที่สัญญาใกล้จะหมดลงหวังคว้าตัวแบบถูกๆแต่สิงห์บลูดันตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง 60 ล้านปอนด์ณตอนนั้นทำให้หงแดงต้องเบนเข็มไปคว้าโซบอสไลจากอาบาริซิกด้วยค่าตัวที่เท่ากัน แม้จะไม่ใช่ตัวเลือกแรกแต่โซบอสไลก็พิสูจน์ตัวเองได้ดีลงเล่นไป 73 นัดยิงไป 10 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์แม้จะยังไม่เปี้ยงปรั่งเท่าเดอะบอยหรือโอเดนการ์ดแต่เขาก็ถือว่าสอบผ่าน ขณะที่เมสันเมาท์ดับสนิทหลังย้ายไปอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัวมหาศาลลงเล่น 32 เกมยิงได้แค่ลูกเดียวกับอีก1แอสซิสต์เรียกได้ว่าเชลซีช่วยชีวิตลิเวอร์พูลเอาไว้โดยไม่รู้ตัวจากการตั้งค่าหัวเมสันเมาท์แพงเกินจริงนั่นทำให้หงแดงได้โซบอสไลมาร่วมทัพซึ่งมีโอกาสพัฒนาไปได้อีกไกลภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อต แฟนบอลหงแดงคิดเห็นอย่างไรเมอร์สันวิจารณ์นูนเยสฉุดฟอร์มซาลาห์ ลิเวอร์พูลขึ้นชื่อว่ามีแนวรุกสุดโหดระดับโลกมากมายมาอย่างยาวนานจาก3ประสานในตำนานอย่างซาลาห์เฟอร์มิโนและมาเน่พัฒนาเป็นขุมกำลัง5ดาวเด่นทั้งดีอาร์ต กัปโป โชต้า นูนเยสและแน่นอนซาลาห์ แม้ผลงานของนูนเยสจะโดดเด่นในเกมล่าสุดที่เหมา2ประตูใส่เบรนท์ฟอร์ดจนได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามแต่พอเมอร์สันอดีตแข้งดังกลับมองต่างมุม เมอร์สันแสดงทัศนะผ่านคอลัมน์ในสปอร์ตสกีดาว่าเขาจะไม่ส่งนูนเยสลงเป็นตัวจริงในเกมถัดไปพร้อมเผยข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าซาลาห์มักเล่นไม่ออกเมื่อต้องลงสนามพร้อมกับนูนเยส นูนเยสเป็นดาบสองคมเมอร์สันวิจารณ์ว่านูนเยสมีสไตล์การเล่นที่ดุดันบุกตะลุยซึ่งส่งผลต่อเกมของซาลาห์โดยตรง ผมยอมรับว่านูนเยสเล่นดีมากเมื่อเป็นตัวสำรองในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดแต่ผมยังไม่เห็นด้วยที่จะให้เขาลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าซาลาห์เล่นได้ดีกว่าเมื่อไม่มีนูนเยสเวลาที่นูนเยสยืนหน้าเป้ามันทำให้ซาลาห์ดูอึดอัดเมอร์สันกล่าวนูนเยสเหมาะกับเกมโต้กลับเร็วเราเห็นกันแล้วในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดช่วงท้ายเกมมันเหมือนกับเกมบาสเกตบอลที่บุกใส่กันแต่ในเกมที่ต้องเจาะเกมรับแน่นๆผมว่านูนเยสอาจไม่ใช่คำตอบสถิติหักล้างแม้เมอร์สันจะฟันธงว่าซาลาห์เล่นแย่ลงเมื่อมีนูนเยสแต่สถิติกลับสวนทางซาลาห์ยิงประตูได้พอๆกันกับทั้งตอนที่มีและไม่มีนูนเยสที่จริงแล้วก็ยังยิงได้มากกว่าเล็กน้อยเสียอีกด้วยซ้ำเมื่อมีนูนเยสอยู่ในสนามก่อนหน้านี้ซาลาห์เคยเอ่ยปากชมนูนเยสว่ามีความเร็วและหาพื้นที่เก่งซึ่งเป็นสไตล์ที่เขาชอบเล่นด้วย เขาชอบวิ่งหาช่องเร็วมากจริงๆซาลาห์กล่าวเขามักจะมองหาผมเพราะรู้ว่าผมจ่ายบอลให้เขาได้ง่ายในพื้นที่อันตราย คำวิจารณ์ของเมอร์สันอาจเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันต่อไปแต่ในมุมมองกลับกันการมีคู่หูแนวรุกที่หลากหลายก็อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง มิยูเล่ย้อนอดีตฟันธงตัวเองเหนือกว่าคาริอุสใครกันแน่เบอร์หนึ่งแห่งหงแดง ยุคทองของผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลใช่แล้วครับณปัจจุบันปี 2015 ถือเป็นช่วงเวลาที่หงแดงแข็งแกร่งที่สุดในตำแหน่งนายทวารอลิซงเบเกอร์ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับที่ 1 แม้ฟอร์มช่วงหลังจะถูกตั้งคำถามอยู่บ้างแต่ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้รักษาประตูระดับโลก ขณะที่เควินเคลเฮอร์ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเสริมทัพมาด้วยวิเตสลาฟยารอสดาวรุ่งอนาคตไกลและอย่าลืมจาจี้มามัดดาชิวลี่ที่พร้อมลงสนามเสมอเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลไร้กังวลในตำแหน่งนี้จริงๆแต่ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนช่วงเวลานั้นเจอร์เก้นคล็อปยังคงไม่มั่นใจในตัวซิมงมิโยเร่จึงตัดสินใจคว้าตัวลอริสคาริอุสมาร่วมทีมเมื่อปี 2016 เกิดเป็นการแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งอันดุเดือดซึ่งสุดท้ายคาริอุสก็เป็นฝ่ายคว้าชัย ล่าสุดเบนโยเร่ก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการพอดแคสต์ฟอนซ่าของเบนฟอสเตอร์ถึงช่วงเวลาแห่งการแข่งขันในอดีตพร้อมฟันธงว่าตัวเองเหนือกว่าคาริอุส แน่นอนว่าลิเวอร์พูลต้องการผู้รักษาประตูที่เก่ง 2 คนเพื่อให้เกิดการแข่งขันกันมิโยเร่ในวัย 36 ปีกล่าว เมื่อมองย้อนกลับไปและดูจากพัฒนาการในอาชีพของผมรวมถึงสิ่งที่ผมทำได้หลังจากนั้นผมคิดว่าผมน่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่ดีกว่าลอริสผมไม่ได้ตัดสินใจด้วยตนเองในตอนนั้นแต่เวลาได้พิสูจน์แล้วว่าผมสามารถแข่งขันกับเขาได้ อย่างไรก็ตามมิโยเล่ยอมรับว่าการมาของอลิซงเบเกอร์นั่นทำให้เขารู้ตัวดีว่าผมฉลาดพอที่จะรู้ว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีกว่าและมันยากมากที่จะแข่งขันกับเขาผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรใหญ่แห่งนี้แม้จะต้องนั่งเป็นตัวสำรองแต่ก็ได้ร่วมเดินทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคว้าแชมป์มาครอบครองผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเขาอาลิซงเบเกอร์ได้เห็นความสามารถที่น่าทึ่งเขาแข็งแกร่งมีพลังระเบิดปฏิกิริยาสุดยอดและกล้าเล่นกับบอลด้วยเท้ามินยูเล่กล่าวเสริม แม้คาริอุสจะมีช่วงเวลาที่น่าจดจำกับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2018 แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามินยูเล่สมควรได้รับการยกย่องมากกว่านี้จากผลงานและความทุ่มเทที่เขามีให้กับหงส์แดง แมคคานายกหงส์แดงคือทีมที่ดีที่สุดในโลกพร้อมชื่นชมซาลาห์แข้งระดับตำนานพรีเมียร์ลีก คิเลนแมคคาน่านะครับกุนซืออิปสวิชทาวน์ออกโรงยกย่องลิเวอร์พูลว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้หลังจากที่หงส์แดงโชว์ฟอร์มร้อนแรงครองจ่าฝูงทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแถมยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ FA คัพและคาราบาวคัพ แมคคาน่านะครับซึ่งจะนำทัพม้าขาวอิปสวิชทาวน์บุกเยือนถิ่นแอนฟิลด์ในสุดสัปดาห์นี้เผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่ารู้สึกประทับใจกับผลงานของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลที่หงส์แดงต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากเจอร์เก้นคล็อปที่อำลาทีมไป พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแมคคาน่ากล่าวแม้น่าทึ่งมากที่เห็นพวกเขาพัฒนาขึ้นพวกเขาทำผลงานได้ดีตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นตอนที่เราวิเคราะห์พวกเขาก่อนเกมเปิดฤดูกาลซึ่งอิปสวิชแพ้ลิเวอร์พูล 2-0 เราก็เห็นแล้วว่าสล็อตสามารถพาทีมทำผลงานได้อย่างรวดเร็วและพวกเขาก็รักษามาตรฐานนั้นเอาไว้ได้ตลอดทั้งฤดูกาล เมื่อถูกถามว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในโลกหรือไม่แมคคาน่าตอบแบบติดตลกว่าตอน 5 โมงเย็นของวันอาทิตย์ที่แล้วผมคงไม่รู้สึกแบบนั้นแน่หลังจากอิปสวิชแพ้แมนซิตี้ 6-0 ก่อนจะกล่าวเสริมอย่างจริงจังว่า แต่ถ้าพูดกันตามตรงผมว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในโลกพรีเมียร์ลีกคือลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พวกเขาแสดงเห็นถึงคุณภาพที่โดดเด่นในทุกๆด้านและผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่น่าประทับใจที่สุดที่ผมเคยเห็นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย นอกจากนี้นะครับแมคคาน่ายังกล่าวชื่นชมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีตัวเก่งของลิเวอร์พูลว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกโดยเผยว่าเคยวิเคราะห์เกมของซาลาห์สมัยที่ยังคงเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาซาลาห์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนแมคคาน่ากล่าวเขาทำงานอย่างสม่ำเสมอมานานหลายปีและยังคงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆผมเคยวิเคราะห์เขาเมื่อ 4-5 ปีก่อนตอนที่ผมยังเป็นโค้ชให้กับแมนยูและวันนี้ผมก็เห็นว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกไม่ได้อ่อนแอลงเลยชมสวรรค์เจี๊ยบขนาดนี้นะฮะก็แทบเขินกันเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลพบอิปสวิชชุดใหญ่ขึ้นทัพเต็มสูบคาดไลน์อัพหงส์ปะทะม้าขาว คาดไลน์อัพหงส์แดง อาร์เนอร์ สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลมีโอกาส rotation ทีมชุดใหญ่ในช่วงกลางสัปดาห์และตอนนี้เขาก็กลับมาใช้ชุดที่ดีที่สุดในเกมพบกับอิปสวิชทาวน์ที่แอนฟิลด์ในวันเสาร์ที่ 25 มกราคมนี้นะครับ ทัพหงส์แดงครับการันตีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้วทำให้ตอนนี้พวกเขาสามารถโฟกัสเกมลีกได้อย่างเต็มที่ดังนั้นในแมตช์รับมือกับม้าขาวอิปสวิชทาวน์ โค้ชอาร์เนอร์พร้อมที่จะหนักจะเต็มอย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลนะครับต้องพบกับทีมโซนตกชั้นแต่ไม่ใช่งานง่ายเพราะอิปสวิช คงเน้นตั้งรับลึกและรอสวนกลับซึ่งหงแดงมักจะมีปัญหาเวลาที่เจอกับทีมที่ขนรถบัสมาจอดขวางหน้าปากประตู โดยเห็นได้อย่างชัดเจนในเกมเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นต้น ฉะนั้นนายใหญ่ชาวดัตช์คงต้องใช้ผู้เล่นที่เน้นความสามารถเฉพาะตัวผสมกับการประสานงานแบบทีมเวิร์กเพื่อเจาะกำแพงเหล็กของอิปสวิชด้วยเหตุนี้สาวกเดอะค็อปคงจะได้เห็นแนวรุกที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยความรวดเร็วว่องไวขณะที่เกมรับจะได้แผงแบ็กโฟร์ที่คุ้นเคยเพราะเกมนี้คู่แข่งคงหวังใช้การเล่นเกมสวนกลับและอาจเน้นขึ้นเกมทางฝั่งเทนต์อเล็กซานเดอร์โน ซึ่งขยับขึ้นสูงเติมเกมรุกจนเกิดช่องโหว่ดังนั้นเซนเตอร์แบ็กที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับรองเทนต้องเป็นกองหนุนที่ดีเพื่อปิดพื้นที่ไม่ให้โดนโจมตีตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นอาริซุงเบเกอร์อาริซุงเบเกอร์นะครับยังคงเป็นตัวหลักของทีมอยู่เสมอเพราะพ่อหมียังคงรักษามาตรฐานการเล่นเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ตลอดจังหวะการใช้เท้าเปิดบอลยังคงไว้วางใจได้เสมอจุดเด่นที่น่าประทับใจมากๆก็คือการเล่นบอลกับเท้าและการเปิดบอลยาวที่แม่นยำนี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่โค้ชอาร์เนอร์สล็อตขาดไม่ได้จริงๆกองหลังจะประกอบไปด้วยเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์จิฟันไดและแอนดรูโรเบอร์สัน สำหรับแผงแบ็กโฟร์แฟนบอลหงแดงจะได้เห็นนักเตะชุดที่แข็งแกร่งที่สุดกลับมายืนร่วมกันอีกครั้งโดยรองเทนต์โกนาเต้และโรเบอร์สันเพิ่งได้พักอย่างเต็มที่ในเกมชนะลิวทำให้พวกเขาทั้ง3คนจะได้กลับมาลงสนามในเกมปะทะกับอิปสวิชแน่นอนว่าบอสอาร์เนอร์ต้องการโกนาเต้ในเกมนี้อย่างมากเพื่อคอยเป็นกองหนุนให้กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเวลาที่ดันเกมสูงส่วนโรโบพร้อมเต็มสูบสำหรับแมตช์นี้ขณะที่ฟันไดคือหัวใจในเกมรับและเป็นผู้นำทีมที่เดอะเรดต้องการอยู่เสมอ กองกลางไรอัน สกาฟเฟนแบก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และโดมินิก โซบอสไลเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับโค้ชอาร์เนอร์ก็คือการที่พวกเขาไม่มีเคอร์ติส โจนแน่นอนเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บจากเกมชนะลิวแต่ผู้เล่นคนอื่นในแดนกลางก็พร้อมเต็มที่แต่แน่นอนว่า3ประสานในแดนกลางคงหนีไม่พ้นกาเฟนแบกที่จะคอยคุมจังหวะและรับผิดชอบในการเล่นเกมรับส่วนแม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลจะเดินเครื่องเต็มสูบในการเล่นเกมบุกขณะที่ฮาวิเลียตก็พร้อมที่จะลงมาสร้างความเปลี่ยนแปลงหากทีมเจอกับสถานการณ์คับขันในการเจาะประตูหรือสร้างโอกาสให้กับแนวรุก กองหน้าโมเมดซาลาห์โคดี้เกโปและลุยดิอาร์ตสำหรับเกมบุกแน่นอนว่าลิเวอร์พูลต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเพราะพวกเขาต้องการชัยชนะในแมตช์นี้แต่การที่ต้องพบกับทีมที่เล่นเกมรับลึกสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือการได้นักเตะที่มีความว่องไวและความคล่องแคล่ว ฉะนั้นหลุยส์ดิอาร์ตและโมซาลาห์จำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะลงมาเพื่อใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการทะลุทะลวงกำแพงเหล็กของหมาขาวขณะที่ฝั่งซ้ายกัปโปซึ่งได้พักในเกมล่าสุดจะได้กลับมาประจำการตำแหน่งเดิมการมีสตาร์ดังชาวดัตช์ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะนี่คือผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งรวดเร็วและจบสกอร์อย่างเฉียบคมส่วนนูนเยสคงต้องรอโอกาสและอาจลงมาเป็นตัวพลิกเกมในช่วงท้ายก็ได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 25 มกราคมนะครับแฟนๆห้ามพลาดนะครับแอดมินย้ำอีกครั้งวันนี้นะครับขุนพลหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีคิวเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับซึ่งเป็นทีมหนีการตกชั้นลิเวอร์พูลต้องการ3แต้มนะครับเพื่อทิ้งระยะห่างแอปปิยาอาร์เซนอลนะครับโดยแอปปิยาอาร์เซนอลนะครับมีคิวบุกไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์ทีมหนีตายเหมือนกันในค่ำคืนวันที่ 25 มกราคมนะครับลงเล่นพร้อมกันกับเราเลยก็คือ 4 ทุ่มตรงนะฮะแฟนๆห้ามพลาดนะครับชนะนัดนี้เนี่ยลิเวอร์พูลของเราเพิ่มความมั่นใจไปอีกโขเลยนะฮะก็อย่าลืมนะครับหลังจบเกมเรามาพูดคุยกันเช่นเคยกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพร้อมจวด ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ